โอ้โห
Oh, hiding.
อุ ขาบุกขยำต่องำงำงำนี่รีแบกนี่รีแบกทุกคนอยู่บนบ่าเอือมาแล้ว เอาว่า มันนี่ ไอ้เคาน์เตอร์รอบนี้คือบารอนครับจะให้เงินกับผู้เล่นที่รอดชีวิตสองคนเจ็ดสิบบาทคนอื่นไม่ต้องเอาเพราะนี่คือรอบชิงแชมป์ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกมรวมทั้งเกมชื่อดังหลายๆเกมและสำหรับเกม tft ทางร้านก็มีบริการเช่นกันใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชาก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนเติมได้เลยที่ ไลน์ at The Hunt Shop นี่โกเยอะ เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไม่เรียกว่าเยอะแล้ว นี่เรียกว่าเยอะมาก เงิน วอยตัวละครไม่ใช่วอยเลยครับ เดี๋ยวนะหรือถ้านีโกะเยอะขนาดนี้เล่น บาร์นีโกะ reroll ไปเลยบาร์ Ixtal ขอรอดูตัวละครอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเก็บตังค์ก่อนคือถึงแม้ว่าผมเอาบาร์มาตอนนี้มันก็ยังเล่นไม่ได้ครับมันต้องใส่เป็นเคทลินก่อนเนี่ยเพราะติดพิวโทเวอร์ด้วยพิวโทเวอร์ได้ buff ดีด้วยครับได้โล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากแพ็กเลือดซึ่งถ้าไม่ได้อันนี้ regen mana ก็ดีครับทำ damage ทั้งบอร์ดช็อตก็ได้ คือนีโกะมาเยอะจน Ixtal น่าเล่นมากๆตอนนี้ผมต้องเปิดพิวโทเวอร์สามตัว เพื่อปลดล็อกตัวของเดียนาเออไม่ใช่เดียนาโอริอาน่าด้วยนะครับ Ixtal ที่ผมจะเล่นเนี่ยเล่นเป็น reroll ครับผมซึ่งต้องมีโอริอาน่าโอริอาน่าจะได้จากการที่เรามีตัวละครพิวโทเวอร์ที่ต่างกันสามตัวนี่ โอริอาน่าอยู่ไหน ค่อยรีตาหน้าก็ได้ปะสมมติว่าถ้าจะรีหาบาสจริงๆอ่ะผมว่าค่อยรีตาหน้าก็ได้นะตอนที่มันขึ้นเวลสี่อ่ะเราจะได้ใส่ตอนนั้นได้พอดีครับเพราะว่าตอนเลเวลสี่นะเรามีโอกาสเจอมิลิโอนะครับเจอตัวละครสามบาทเจอรอริสอะไรอย่างงี้ฮัสเลอร์มันไม่ได้ให้แค่เงินแล้วนะเนี่ยมันให้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับ มันกลายเป็น augment เก่งไปละฮัสเลอร์เนี่ย augment fast เก้าข้อดีของฮัสเลอร์ก็คือทำให้เราสามารถที่จะเล่น tempo ไวได้ครับก็คืออัพเลเวลไวรีไวโดยที่ไม่ต้องสนใจดอกเบี้ยโดยเฉพาะพวก comp บิวอเตอร์ที่ต้องการชนะช่วงต้นเกมครับมันสามารถที่จะเอาเงินมานั่งรีหาตัวละครได้ไวหรือพวก comp ยอโดพวกนี้ก็ดีเหมือนกันครับได้ตัวละครยอโดสองดาวตั้งแต่ต้นเกมไวๆเลย ค่อยรีตอนนี้ก็ได้
Vi would never replace me.
make sure ให้แน่ใจครับว่าจะไม่มีคนเล่น Ixtal reroll ชนกับผม
Easy, Bristle. The arch is mine. The cold does not forgive.
บาร์เนี่ยจะได้จากการที่เราใช้ reroll ครบ สี่ ครั้งนะครับ ก่อนที่จะถึงวงล้อ stage สอง ซึ่ง reroll ฟรีก็นับเหมือนกัน ถ้ามี augment ที่ให้ reroll ฟรี Trade Sector หรือว่า Approach ก็สามารถที่จะเอามาใช้ปลดล็อกบาร์ต้นเกมได้เลยครับ ถ้าสู้แล้วชนะมันให้ตัวละคร ถ้าแพ้มันก็ให้ reroll ฟรี ยังไงก็คุ้ม ได้อ่าโอเอนาแหละ แต่ตอนนี้คือไม่มีโซอี้ครับ เอ้ย มิลิโอ ไม่มีมิลิโอครับ จะเป็นสิ่งที่เหนื่อยมาก แต่เดี๋ยวนะ ทุกคนถ้าผมได้นิโกะสองดาวอีกตัวหนึ่งตอนนี้ ผมปลด Nidalee ปะ ใช่ ใช่ ใช่ผมปลด Nidalee แล้วผมเอา Nidalee แบกเลย แล้วผมเปิด Ixtal สามได้ด้วย ว้าว นิโกะตัวหนึ่งนิโกะตัวหนึ่งนิโกะตัวหนึ่งเอาจริงตะกี้ในวงล้อก็มีมิลิโอนะครับ แต่ผมไม่ได้โฟกัสเลย ผมโฟกัสไอเทมนิโกะจากได้กากอย โอเรนาโอเคทิ้งครับ จริงๆก็ไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ
Bow your head or lose it!
กากอย ทีนี้จะมีหลายคนถามผมว่า Ixtal เนี่ยช้าสุด stage ไหนนะครับ จริงๆก็ สองจุดห้า มันยังพอได้อยู่ ช้าไปกว่านั้นเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ ถ้าบอร์ดเราแข็งมากแล้วไอเทมนิโกะเราดีแบบเนี้ย ถ้านิโกะสามดาวแล้วผมอาจจะขึ้นเจ็ดเลย แล้วไป roll ตอนนั้นอีกทีหนึ่ง เฮ้ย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 เล็กไซหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ stop จริงๆก็แค่ให้บาสให้นิโกะหนึ่งตัวนะครับ จบจบเพื่อน จบจบไอ้บาสนิโกะตัวหนึ่งนิโกะตัวหนึ่งงำแอนิเวียมึง มึงเห็นกูเล่นคอมอะไรเนี่ย โอ้โหทำใจขายไม่ลงว่ะขายปุ๊บไม่ได้อีกแน่เลยกูนิโกะมึงโดน nerf กลางทางเหรอบาสเฮ้ย เมื่อก่อนมันให้ตัวอย่างแม่นครับ เล่นตัวไหนมันให้ตัวนั้นอ่ะ ก็เป็นปกตินะ บาสออกออกมิลิโอ ออกเอโซ อุ้ยสวย ได้อยู่ ได้เงิน
That worked! I fooled them all.
อืมผมหวังว่าผมจะได้นิลีอยู่อะ
The Freljord shall unite!
ต้องรอนิดนึงต้องรอนิดนึง ใช้เงินเยอะก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ แต่ถ้าไม่ใช้เงินหากูก็เปิด Ixtal ไม่ได้ ชีวิตมันต้องเก็บเงินก่อนนะแล้วรออัพเลเวลหกตาหน้าครับ ในตาต่อไปแล้วก็ว่ากัน โอเลน่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากนะทุกคน แค่มันต้อง unlock ก่อน มันให้โล่รอบตัว แล้วนีโกะมีแต่โล่ บอกเลยว่ายังตึง เนี่ย Command Protect item ใช่ใช่ใช่ item ว้าว เออ มึงก็เล่นเป็นแล้วนี่ ไอ้ตายเถอะ ทำไมก่อนหน้านี้ทำตัวเหมือนเล่นไม่ค่อยเป็นวะบาส เออ อันนี้ผมต้องหยิบ Pandora item มาครับ เพราะต้องปั่นเอาของเวท ตัว damage ใน comp Ixtal ทุกตัวเนี่ย damage เวทหมดเลย มี Brock ตัวเดียวกายภาพ รอครับ รอตาหน้าได้ Nidalee แล้วเอา Nidalee ใส่ บาสน่าจะ damage เยอะแล้วล่ะตอนเนี้ย item ที่ต้องหา สอง ชิ้นแรกก็คือหมัดเวทครีกับ Nashor's Tooth ครับ สามารถใส่ได้ทุกตัวเลย บาสก็ได้ มิลิโอก็ได้ Nidalee ก็ต้องมีครับ Nidalee คือเน้นแรงเลยนะ ไม่เอาดูดเลือด เปิดดิเข้าช้าไม่เป็นไรหรอครับ เป็นครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ ผมรีแล้วครับ ผมหาแล้วครับ มันหาไม่เจอก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะ Neeko มีเยอะมากยังไงมันก็น่าเล่นอยู่ดี เราหันหลังเลี้ยวกลับไม่ทันด้วยครับ มันก้าวมาทั้งตัวแล้วอะโห ที เอฟ scaling หนักจัด โอ้ย อ่ะ อย่างน้อยได้รีละนั่นเป็นเรื่องที่ดี
Neeko will keep your Shoma alive.
อืม ไม่มี item วางทิ้งไว้ในมานั่งเป็นจำนวนสามรอบ รอดชีวิตสิบห้าวิ มันรอดอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันแค่แค่สามสิบอะ ความลับของ Nidalee คือ Nidalee จะไม่โดนเลงตราบใดที่ Neeko ยังรอดอยู่ ผมก็เลยบอกว่า Nidalee ไม่จำเป็นต้องมีดูดเลือดก็ได้ครับ เน้นแรงไปเลยเพราะมันไม่โดนเลงอยู่แล้ว มันรอดอยู่แล้ว question mark มันรอดจริงปะวะ แต่ถึงไม่โดนเลงตีก็ยังโดน skill ได้อยู่ครับ ถ้ามี comp ที่ skill กว้างๆโดนเยอะๆหลายๆตัวเนี่ยก็ควรจะมีดูดเลือดสักชิ้นหนึ่ง Command Protect โอเค โลอีก โลแล้วโลอีก โลต่อ โลแล้วโลอีก โลต่อ โลแล้วโลอีก โลต่อ ไอ้เฮ้ยตายพอดี fuck เฮ้ย รอด ได้แล้ว กูดบอกแล้วมันไหว เออของจริง
Find Ixtal, do not live to speak of it.
มิลิโออยู่ไหนยังไม่รู้เลยครับ หายไปไหนวะ อุ๊ย เอาอันนั้นอะ Neeko สามกูอัพเจ็ด โกโก้ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยใครอยู่ก็อยู่ อืม แล้วผมรี Neeko สามเลยปะ อย่างน้อยได้ละสามสิบแต้ม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวรอดูว่า quest จะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเลือก quest ก่อนแล้วค่อยว่ากัน มีคนเล่นไหม มีคนเอาใส่ tech comp อยู่ครับ เนี่ย แต่ว่าถ้าเราได้มันก็คือได้อะ โอ้เนี่ยรีอีกตัว lucky จัด ใช้งานมิโลสองดาว กูไม่มีมิโลสองดาว แพ้สี่รอบ หลักการการเลือก quest ของผมเวลาผมเล่น Ixtal Reroll ก็คือเลือกอันที่มันเป็นไปได้ง่ายที่สุดนะครับ ค่อยๆเก็บแต้มไปก็ได้ โอ้สวยด้วยความที่ quest เป็น quest เก็บดอกเบี้ยครับก็เก็บเงินไปก่อนเดี๋ยวนิโกะมันก็สามดาวให้เองแหละ เออหรือจริงๆรีไปเลยน่าจะดีกว่าวะคือมิลิโอมันศูนย์นะดิผมเลยไม่มั่นใจว่าผมจะได้มิลิโอหรือเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยห้าบาทไป อ่าไม่โดนเลงแต่โดน skill ได้นะย้ำก่อน เห็นไหมเนียรีโดน skill มัน ไม่โดนเลงบัตโดน skill ได้อยู่ดี โอ้ย ขย้ำเขาให้โอ้ยมันลดต้านเวท command protect กู protect กูทีเอื้อเฮ้ยเฮ้ยโอเค บาสเล่นให้เป็นรู้ไหมว่าเล่น comp อะไรอยู่รู้ใช่ไหม อู้ มันไม่รู้ โอเค แต่เกมรู้ Nidalee สองดาวแบบ what the fuck โอ้โห นีโกะที่ไวที่สุดตั้งแต่เล่น set สิบหกมาเลยล่ะ ในขณะที่มิลิโอยังศูนย์ตัวอยู่ นิโกะผมสามแล้ว มิลิโอกูศูนย์ ศูนย์หาย Where Where is my freaking Mirio เดี๋ยวผมปลดล็อกไอ้นี่มาปลดล็อกสกาเนอร์มาด้วย เดี๋ยวตาหน้าผม ตาหน้าผมจะอัพเวลเจ็ดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องหา item ให้ Nidalee ครับหมัดเวทครีครับจริงๆ Nidalee เนี่ย damage ดีกว่าบาร์นะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้ามันสองดาวแล้วเนี่ยควรเปลี่ยน item จากบาร์มาใส่ให้ Nidalee เลยแต่ตานี้ผมชิลจัดครับมองว่าชนะได้อยู่แล้วก็เลยยังไม่เปลี่ยน เออได้ทั้งวันล่ะได้ทั้งวันเลยล่ะ มิลิโอศูนย์ตัวสิบบาทเนาะโอเคตาหน้าจริงๆอีกห้าบาทก็ได้ละ มิลิโอเออมึงเพิ่งมา
Can I play with the Pekiti again?
โคตรเล่นไม่เป็น
Please?
โอเค จังหวะช่วงด่าน creep จะแนะนำให้ปลดล็อกสกาเนอร์มานะครับโดยการใส่กากอยให้กับตัวละครอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แทงจริงๆซื้อตัวละครออกมาจาก shop แล้วใส่ของให้จะดีกว่าครับขายทิ้งไม่เปลืองถอด item ใส่ให้กับตัวอะไรก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมรีเอามิลิโอสามดาวตอนนี้เอาไหม เอาไม่เอา เอาเฮ้ย จุดเด่นของ comp นี้เนี่ยคือการที่ตัวละครสามดาวเยอะๆเราใช้บาร์เป็นตัว damage ครับเพราะยิ่งมีตัวสามดาวเยอะ skill บาร์ยิ่งออกเยอะขึ้นแต่ถ้ามันจะฮิตนีโกะไวขนาดนี้ผมว่าอัพเวลก็อาจจะดีกว่านะ สกาเนอร์มา แพ้เจ็ดครั้งได้ห้าร้อยแต้มเลย โอ้โหอาจจะตายปะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน สั่นกลัว ไม่ได้ใส่แทนเคียนาด้วยลืมผมเอาสกาเนอร์ใส่ไม่ทันครับนั่งอ่าน quest กับสลับ item อยู่ อืมนั่นดิตะกี้น่าจะต้องซื้อ เอ พี เท่าไหร่ละ สี่พันห้า สี่พันห้ามันเท่าไหร่อ่ะดูเนียรีแป๊บเนียรีสองพันครับเนียรีสองพันครับเนียรีสองพันครับโชว์เขาให้โชว์เขาให้ถึงครับ สี่พันห้าครับง่ายๆปะวะ เออชิวๆนี่ไงสองตัวละครรวมกันพอดี อีเราอีก ไหนอะ สี่พันห้าต้องสี่พันห้าตัวเดียวด้วยเหรอ โอ้โห augment สุดท้ายนี้ผมต้องหยิบ item ครับเพราะว่า comp นี้ต้องการ item มากต้องมี item บาร์ item มิริโอ item นิดาลี item นีโก item Brock แล้วก็จริงๆทุกตัวเลย โอเค น่าจะได้อยู่มั้งน่าจะ สี่พันห้าร้อย ใน fight เดียวได้อยู่ นั่นนี่ครับมันนับตัวเดียวหรือเปล่าถ้านับตัวเดียวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนิดาลีน่าจะได้แล้ว ผมใส่สามชิ้นขนาดนี้มึงต้องได้แล้ว อ่ะงำงำอ่ะสามพันแล้วสามพันแล้วนะสามพันแล้วงำสี่พันแปดถึงแล้วมันต้องได้แล้วอ่ะกูทำทุก condition แล้วกูรวมกันถึงสี่พันห้าร้อยได้แล้ว อ่ะแล้วโซโล่ถึงสี่พันห้าร้อยก็ได้เช่นเดียวกันเนียลีเนียลีเนียลีเออ เออ เออ โอเคนี่ มันนับตัวเดียวปะมันน่าจะนับตัวเดียวแต่เจ็ดพันวัตเจ็ดพันสองสี่สิบเอ็ด ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต้มเพิ่มแต้มเพิ่ม
Oh my gosh, who are these little buddies?
ซื้อ เอ พี ยี่สิบสี่หน่วย ค่อยๆทำ quest ไปค่อยๆทำ quest ไป ผมลืมเปลี่ยนด้วย by the way Ixtal ห้ายังไม่ได้ใส่นะเนี่ยจริงๆผมใส่ Ixtal ห้าโดยการถอดบาร์เหรอ ไม่ควรปะ งำเขาให้งำเขาให้ เนี่ยรี damage แรงมากครับจริงๆก็หวังพึ่งมันได้อะมากกว่าบาร์ เพราะมันสองดาวด้วย มันไม่โดนเล็งเป้าหมายด้วยโดน skill แต่กูไม่โดนเล็งมาดิโดน skill แต่ไม่โดนเล็ง เงอตราบใดที่นิโกะยังอยู่อะยังอยู่อะยันชาติหน้าก็ยังไม่โดนเล็ง อืมเล็งไม่ได้หรอกนะที่รักเขายังอยู่อย่ามาเล็งเขา กราทืบกราทืบ ฆ่าได้ skill ต่อย มาเรื่อยๆทุกคนเก็บหอมรอมริบเอา quest ที่มันเป็นไปได้อย่าโลภ ห้าร้อยแต้มเมื่อไหร่เจอกู เออค่อยๆเป็นค่อยๆไปอีกทงอีกท่อไม่จำเป็นที่จะต้องแพ้ก็ได้มันเล่นอย่างนี้ก็ได้จริงๆอันเนี้ยดีสุดของนิดาลีแล้วแต่เดี๋ยวผมต้องหามัดเวทครีให้บาสณเวลานี้มิริโอผมก็ยังคงหนึ่งดาวอยู่ อ่าลดต้านเวทปะอาจจะต้องลดต้านเวทด้วย
Nico!
ซื้อ เอ พี แปดสิบหน่วย
Oh, did I say that right?
แพงมากเลยนะ มันแพงมากเลยนะ Nidalee เนี่ยเราเอาวางเดี่ยวๆได้เลยนะครับเพราะมันไม่โดนเล็งอยู่แล้วแล้วก็ Neeko เนี่ยวางไว้ตรงกลางเป็นตัวรับ damage มันสิแพงแท้ว่ะเดี๋ยวยอเดลตัวเริ่ม แล้วไงเราไม่โดนยิงเราไม่โดนเล็ง <laughs> ไม่โดนเล็งขย้ำไม่โดนเล็งแต่โดน skill อยู่ดี แต่นี่ไงขย้ำแล้วฆ่าตายขย้ำต่อฆ่าปุ๊บขย้ำต่อฆ่าปุ๊บขย้ำต่อไม่รู้ว่าเป็น Nidalee หรือดาเลียสแต่ ฆ่าได้ขย้ำต่อเออ very good แปดสิบ โอเค วอลลีแบร์ วอลลีแบร์มาก็ได้ สักการนึงอ่ะ ให้อะไรโอ้โหมึง เกม บาสมึงเล่นให้เป็นหน่อยได้ไหมบาสมึงเล่นให้เป็นหน่อยได้ไหม เมื่อไหร่มึงเล่นเป็นบาส สามสิบสองลบแปดสิบได้เท่าไหร่สี่สิบแปด โอ้โห ผมอัพเก้า อัพเก้าแล้วก็ไปรอจังหวะ Ixtal เก็บ quest หนึ่งพันแต้มเพื่อคอนเทนต์เอาแค่ห้าร้อยก็พอแล้ว จริงๆห้าร้อยได้ Brock แล้วเก็บต่อก็ได้ปะน่ะโลภอีกแล้วไม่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  we not gonna do that มันเป็นแค่ Bilgewater Bilgewater ธรรมดา มันทำอะไรเราไม่ได้ เราเป็นคู่รักแมวเหมียวกับกิ้งก่าอืม กิ้งก่าแมวมหาปลัยนี่ไง ไม่ต้องเล่นไม่ได้เล่น <laughs> สิ่งที่ยากของ comp นี้คือการหา item ครับเพราะว่ามันต้องเป็น item เวทล้วนครับไม่มีตัวไหนใช้กายภาพยกเว้นเอ่อ Brock มี Brock แค่ตัวเดียว มิลิโออ่ะโอเค
Something for amigo?
เคียน่า ก็เล่นไม่เป็นเท่าไหร่ ก็ยังคงเล่นไม่เป็นมันต้องจบการต่อสู้จริงๆตรงนี้ผมน่านี่ปะสี่สิบหก มันขายก็ไหร่สามสิบหก จริงผมน่าไอ้นี่ไปเลย ผมน่าอัพเวลไปเลย Ixtal เนี่ยมันจะ detect ว่า quest เสร็จในตอนจบรอบนะครับดังนั้นถ้าอยากทำให้ quest มันเสร็จเลยเราได้เลือก quest ใหม่ในตาต่อไปก็ต้องซื้อ เอ็กซ์ พี ให้ครบในตานี้แต่ผมอยากเก็บเงินก่อนครับไม่งั้นเงินจะเสียเยอะเกินไปเข้าไปทำ quest ตาหน้าก็ได้ตัดฮิวไหม ยังไม่มีตัดฮิวเลย แล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งลดต้านเวท อ่ะ แปดสิบพอดี ลดต้านเวทลดต้านเวท ไหวไหม คนอื่นเริ่มรีแล้ว เฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าสเวนตายถ้าสเวนตายก็จบหรือเปล่าถ้าสเวนตายก็จบหรือเปล่านีโกะยังไม่ตายนีโกะยังรอดนีโกะยังรอดแต่ผมโดน อี เอ็ม พี ผมโดน อี เอ็ม พี งำเขาให้งำเขาให้งำต่อ อ๋อนีโกะตายนีโกะเออโอ้ my god แพ้แล้ว โอเค สองร้อยแต้มเพื่อ Brock อืม <laughs> กูจะรอดตัวเดียวยังไงวะ โอ้ย quest โง่เว้ย quest มึงกะให้กูทำสำเร็จปะเนี่ย กูถามที น่าจะไม่แหละ งำเข้าให้ ผมต้องหารถต้านเวทครับตอนนี้ งำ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 สนุกมากอืมประโยชน์งำงำงำโอ้โห ตายหมดแล้วแนวหลัง ลาก่อน มั่มมั่ม มันถึงแน่นอนอ่ะเจ็ดพันห้ากูทำไปหมื่นสามอ่ะไม่ถึงให้มันรู้ไปเออนั่นแหละมาเรื่อยๆ ไปมาเรื่อยๆ ไป ไหนต่อ โอเคสกาเนอร์ อ่าแพ้ สองครั้งสุ่มราคาใหม่แปดครั้งแพ้การต่อสู้ผู้เล่นสามครั้งติดต่อกันได้สามร้อยแต้ม แพ้สองครั้งก็พอ สามครั้งอาจจะไม่ติดต่อกันเอาจริง drop board ทิ้งแล้วจงใจแพ้สามตาก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่อยากเสียเลือดเยอะเกินไปอยากมีเลือดไปสู้ตอนท้ายเกม แพ้สองครั้งน่าจะได้อยู่แต่แพ้สามครั้งไม่น่าได้ครับ เนี่ยอันนี้น่าจะแพ้ โอ้แต่ยังไม่มีไซรัสนี่หว่า แอนนี่กลางอาณาเขตเลี้ยวอีกอีกเต็งไกลเรียบ เรียบ เรียบร้อยเหลือแค่เหลือแค่โอ้ยมีไซรัสแล้วนี่หว่าไม่มีก็แย่แล้วนั่นน่ะไซรัสรู้จักไหมรู้จักหรือไม่ง่ำขย่ำง่ำขย่ำเออโอเคอย่างน้อยค่าแบบ ค่าเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้แล้ว นี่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 ได้สักที ผม up level เติมอะไรดีวะทุกคน up level เติมอะไรดีที่สุดวะคือตอนนี้ตัวละครที่ไม่ใช่ออนมันมีตัวไหนที่ดีกว่าออนปะ จริงๆน่าจะเยอะเลย ปกติในตอนนี้จะใส่ทาริกกันครับเพราะว่ามีสกาเนอร์ที่ให้เกราะทั้งทีมแล้วก็มีทาริกให้ต้านเวททั้งทีมมีสองอย่างไปเลยทั้งเกราะทั้งต้านเวทแต่ถ้าอยากใส่เป็นตัวห้าบาทกับตัวสามัญประจำบอร์ดนะครับลูเชียนเซนนากับฟิดเดิลสติ๊กอะไรก็ได้
Say something for amigo?
นี่น่าจะดีกว่าปะ อ่ะใส่ออนไปก่อนก็ได้เอาออนใส่ artifact ให้ออนมันตี artifact ก่อน อืม
You ready?
อาจจะอัพสิบต่อนะครับ ผมได้ห้าร้อยปุ๊บเดี๋ยวผมเอาแต้มออกมาเลย โอ้โหเนียรีนี่ลีขย้ำเนียรีแบกจัดเนียรีแบกเนียรีแบกทุกคนอยู่บนบ่าเอือมาแล้ว มาแล้วห้าร้อยแต้ม พี่ Brock กูมาแล้วยาฮู เอาว่ามายังไม่ต้องทำอะไร มีแค่ Brock ก็คือเก่งแล้ว ใส่ Brock แทน เขียนอะ มีศูนย์ทองมีนสามรอบมานั่งสำรองเต็มสี่รอบ บล็อกความเสียหาย เก้าพัน ไม่เอาครับไป quest มันยากไป ชึบชึบโอ้เพิ่มช่องสบายละกูเอ้ย ไม่ต้องทำอะไรละครับ เอ่อ นี้ ไม่มี item บล็อกว่ะ
Try to keep up.
อ๋อไม่ทันบล็อกเนี่ยไม่ต้องใส่กันซีซีเลยนะครับเพราะว่ามันมีกันซีซีในตัวอยู่แล้ว item ที่มันชอบคือ item ดูดเลือด item กายภาพครับใส่เหมือนบ้ารอนเลยหน้าตาประมาณนี้ บล็อกอะไรจะตาย บล็อกอะไรจะตาย บล็อกอะไรจะตายบล็อกตาย โอ้ my god มันไม่มี item มาดิ งำเขาให้ เมลเมลเมลสองดาวนั่นเมลสองดาวนั่นเมลสองดาวเออ เรียบร้อยพลังเทพเจ้าเฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้เป็นห้อง บารอนใช่ไหมซิลเวอร์สเคป เพลาวครับเพลาวชนะกับโมเล่นเจ็ดครั้งกูคงจะอยู่ถึงแล้วไอเวน เอาว่า เอาว่า question mark เอ่อปั่นไปแล้วกัน ปั่นไป ผม pre level สิบดีกว่าเดี๋ยวผมเตรียมอัพเลเวลสิบเพื่อที่จะได้ เตรียมตัวกับ กับการหาห้าบาทหรือสี่บาทสามดาวสักตัวหนึ่งนะครับด้วยเลือดขนาดนี้เราน่าจะเหลือหนึ่งหนึ่งกับอีกคนหนึ่งแน่นอนครับ ไฟฟอร์ห้าบาทอสี่บาทสามดาว อืม ไม่ค่อยดีเลยวะ โอ้ ไม่ค่อยดี ดี เนี่ย ดีมาก โคตรโกง ชิ้นนี้คือโคตรโกง What is this
All your life has led to this moment.
ต้องมีคนหนึ่งตายอ่ะผมบอกแค่นี้มีคนหนึ่งตายแล้วก็เงินได้เต็มไปหมดนะครับผม ไซรัสสองดาวแอนนี่สองดาวอาร์เคนิสหกใช่ไหม อาร์เคนิสหกครับ Brock stun พี่ Brock พี่ Brock ตบพี่ Brock ตบตีพี่ Brock ตบตีพี่ Brock ไม่มีไม่มีดูดเลือดนะเนี่ยพี่ Brock ไม่มีดูดเลือด oh my god Brock ตายครับ งำงำงำแต่เรามี Nidalee ทุกคนเรามี Nidalee ฝั่งนู้นมีไซรัสเรามี Nidalee ฝั่งนู้นมีไซรัสเรามี Nidalee เออ quest เสร็จปะ สังหารครบห้าสับยี่สิบไม่ถึงวะ ผมว่าอ่อนไม่ไม่เก่งแล้ววะใส่นี้แทนน่าจะดีกว่า เอ้ยแต่อันนี้ก็คือดูดเลือดปะ ใช่อันนี้ก็คือดูดเลือด นั่นแหละดูดเลือด จริงๆถ้าไม่อยากให้บล็อกเสี่ยงเนี่ยเอาไว้แถวหลังครับผมแถวสองหรือแถวสามเลยก็ได้ให้มันเดินไปทีหลังผมห้าวไปหน่อยเอามันไปยืนแถวหน้า รออัพเลเวลสิบ ต้องมีสักคนหนึ่งตาย อัพเลเวลสิบแล้วผมใส่ Brock stun จริงๆ Brock มันต้องสองดาวก่อนวะทุกคน Brock มันต้องสองดาวก่อน Brock ตอนนี้มันไม่สองดาวมันก็ยังแบบไอ้นี่อยู่เทเลทับบี้อยู่ ง่ำเขาให้ง่ำเขาให้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมนิโกะยังอยู่นิโกะยังอยู่เท่ากับว่าเนียรีไม่โดนเล็งนิโกะยังอยู่เนียรีไม่โดนเล็งโดน skill แต่ไม่โดนเล็งโดน skill บัตรไม่โดนเล็งเท่ากับว่ามันไหว มันไหว ง่ำง่ำเรียบร้อยโอเค that's good รีบๆตายทีเพื่อน grand final มันกำลังจะมา Can we have grand final ไป ออนสองดาว ผมต้อง ซื้อชิวน่าไว้ กันไว้ก่อนครับเพราะเงินมันจะเยอะมากอาจจะเจอชิวน่าสามดาวได้
Let's go, amigos!
ไม่เจอบล็อกเลยวะ เออไม่เจอบล็อกจริงบ้านนี้น่าจะโดนทืบครับ อันนี้คืออาร์เคนิตแบบ full board แล้วอะ บล็อก ฟิดเดิล ไหวปะถ้าบล็อกไม่ตายโอ้โหกำลังจะบอกว่าถ้าไม่ตายมันตายเลยง่ำเขาให้โอเค โอ้ย damage หนักมากเลย มาครับ grand final ได้เริ่มต้นขึ้นกับเงินเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบบาท มา แต้มมาพอดีเลยนี่ ตะหลิว มันนี่
Did you say something, Flamigo?
The dragon nears. The dragon nears.
บล็อกสองแหละ บล็อก stun อืมทั้งบอร์ดโดน stun บล็อกพี่บล็อกเออพี่บล็อกเออพี่บล็อก punch บล็อก punch บล็อก punch เออโดนเผาเรียบร้อยตายเลย That's so good Fast เก้าก็มาดิว่า เสียดายนิดนึงที่ยังใช้เงินไม่หมดครับ Brock สองดาวเอาให้เลยฮะเดี๋ยวไว้ค่อยรอรอบหน้าก็ได้ครับรีหา Brock สามดาวเลยนี่แหละครับ comp Ixtal ในแบบ reroll นะครับซึ่งเป็นวิธีการเล่น Ixtal ที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นให้เก่งเลยตั้งแต่ต้นเกม จากการ reroll หาตัวละครให้ได้ สาม ดาว ซึ่งตัว key damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวของ Nidalee ครับหรือว่าบาร์ถ้าได้ สาม ดาว comp นี้จะเก่งมากๆถ้ามี augment ในการช่วย reroll นะครับ Prismatic Ticket อย่างเงี้ยหรือในเคสผมก็คือมีนิโกะมาเยอะมากๆ แล้วมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่คนเล่น Ixtal อาจจะมองข้ามไปก็คือ Brock เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องเก็บแต้มทีเดียว ห้าร้อย แต้มนะครับ มันสามารถที่จะเก็บแต้มรวมกันถึง ห้าร้อย ก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเคสที่ว่าในช่วง stage สี่ stage สามเนี่ยเราสู้ไม่ค่อยได้นะครับ ให้ฟาร์มแต้มสักประมาณ สองร้อยสามร้อย แต้มอะแล้วเอาของออกมาเลย มันจะ cash out ได้ของจำพวกแบบ item อะไรอย่างเงี้ยมาใส่ให้กับตัวละครเรา เอามาเอาชีวิตรอดก่อน แล้วก็ค่อยเก็บแต้มต่อไป ซึ่งถ้าใครอยากเห็นตัวอย่างเดี๋ยวผมแปะย้อนหลัง gameplay ที่ผมเล่นแบบนั้นให้ดูครับ เช็คตรงคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวแปะเวลาไว้ให้ด้วย สิ่งที่จะแนะนำมากๆก็คือให้เช็คตารางของที่ได้ตรงนี้ครับที่ผมแปะไว้ให้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อโอเค แต้มใน range นี้เนี่ยเราจะได้ของอะไรบ้างสำหรับผมใน range อันตรายที่จะได้ของแย่ๆก็น่าจะเป็นช่วง ห้าร้อยห้าสิบ แต้มครับ เพราะถ้าเราเป็น Ixtal แบบ reroll เราจะเอา dupe มาทำไม ดังนั้นถ้าใครที่ค้างที่ ห้าร้อยห้าสิบ แต้มแล้วยังมีเลือดพอเก็บ quest ต่อ ให้เก็บ quest ต่อไปเลยครับ อย่ามา cash out ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แต้ม skip ไป หกร้อย เลย ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคการเล่น Ixtal กันไปนะครับ หลักๆมันก็จะเล่นได้ สอง แบบนี่แหละ เล่นแบบ reroll หรือว่าเล่นแบบ fast แปะเป็นเล่นคู่กับลิซันดราซิเลียนซึ่งจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่สถานการณ์ครับนีโกะไม่ค่อยมาก็ไปเล่นแบบเก็บแต้มปกติก็ได้สำหรับในคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็น vlog ส่งท้ายปีครับที่ผมไปแข่งที่งาน tft Open Paris เดี๋ยวเล่าให้ฟังหมดเลยครับว่าไปเล่นอะไรมาบ้าง แล้วก็มีของแจกด้วยนะครับหลายอย่างเลยทีเดียว คลิปออกแล้วอย่าลืมแวะไปดูกัน ถ้าใครอยากให้คลิปมาไวๆก็ฝากขย้ำใส่ปุ่มไลค์ขย้ำใส่ปุ่ม Subscribe เหมือนที่ Nidalee ขย้ำใส่ unit ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ข้อสำคัญคือ quest แต่ละ quest อะเลือกให้ดีครับ เลือกให้มันมีภาพและอย่าเลือกเสี่ยงเกินไป บางทีแบบเอ้ยแพ้เจ็ดรอบห้าร้อยแต้มเอาวะ ถ้ามันอยู่ในสภาพที่เราสู้แล้วมันชนะชนะชนะ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเลือก เลือกอย่างอื่นดีกว่า ปกติแล้ว timing เราจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีมิลิโอมาต้นเกมอะเราเล่นได้เลย Ixtal reroll อะก็คือ roll ไปเลยสี่รอบ เพื่อที่หวังจะเจอตัวของนิโกกับเคียน่าสองตัว หรือจะใช้วิธีแบบผมก็ได้นะ คือรอจนถึงสองขีดสามก่อน ให้มันขึ้นเลเวลสี่เพื่อที่โอกาสเจอสองบาทมันจะได้เยอะขึ้น